ตอนนี้ Power หลังจากเมื่อวานจบไปเป็นทีมที่มีคิวมากที่สุดนะครับ
โอ้แล้วดูลายเครื่องบินบินแคบมากเหมือนเดิม บินจากทางฝั่งตัวเทเลอร์พาร์คนะมาเนลโพโซชูมาเซล่าล้อเร็วนี้ครับจุดที่ด้านล่างครับเราฮีโกนครับ โอ้โหลายอ้าว ขอโทษทีนะฮะมืดเลยนะ
โทษทีผมอินไปหน่อย
ขอโทษ ฮาเซนด้าเดอะพาทอนซามาตินเอวาซาห้าเหนื่อยหน่อย
ใช่
หมดสิทธิ์ผมบอกเลย
KOG โบชิโดดไปก่อนที่ลาโคเบเลียครับผมหรือว่าคาร์ฟิลนั่นเอง
ก็ไปเร็วจริงนะโบชีนะ
คืออย่างที่เราได้คุยกันหรือว่าได้บอกกันมาตั้งแต่ทัวร์นาเมนต์แรกๆแล้วการโดดก่อนจะได้เปลี่ยนเป็นเรื่องของการฟาร์มก่อนแล้วก็อิ่มก่อนแต่ถ้าวงหนีคุณน่าจะไกลที่สุด
ก็ต้องออกตัวก่อนอยู่เหมือนกันนะฮะ
ใช่นะครับผม
เว้นแต่ว่านะครับผมอัดยาน้ำแล้วฟาร์ม บูโซน
สไตล์การเล่นแบบนี้ในทัวร์นาเมนต์นี้ผ่านมาวันหนึ่งกับอีกหนึ่งเกมเนี่ยผมยังไม่เห็นชัดเจนนะว่าใครเป็นสไตล์นั้น
ยังไม่แบบจัดๆนะใช่ฮะ
นะครับ
แต่ที่บอกครับเรื่องของการเอาตัวรอดผมตอนนี้ผมยกให้เดอะมิดเป็นที่หนึ่ง คิว14คิวอยู่หน้าแรก
ใช่ฮะ
แล้ว40กว่าแต้มแสดงว่าเพคเมนนี่30กว่า
แปลว่าเดอะมิดเนี่ยเป็นทีมที่
4เกมที่ผ่านมา
รักษานิยามของคำว่า PUBG Mobile คือเกม Survival และวงดีขวาตรงข้ามกับโอ้โห
Survivor ของจริงโอ้ วงครับไม่ส่งกับลายเครื่องบินนะเครื่องบินมือบินลายซ้ายมากแล้วลงล่างวงกลางขวาเต็มกำลังคุณเฟรมผู้ชมฮะ
เหลือเชื่อ โอ้แล้วดูทีมที่โดดไปซ้ายอย่างซีเคจินนี่น่าจะเป็นทีมที่ไกลที่สุดในการเข้าวงที่ 1 รวมถึง E29 แล้วก็ Infin นะครับผมส่วนทีมที่เข้าวงไปแล้วเนี่ย Q Confirm Power 88 Face Can MITS รวมไปถึงด้านล่างคือ MSC แล้วก็ Afterglow ครับ
ถูกต้องฮะ
ถ้ามองภาพรวมแล้วตอนนี้น่าจะเป็นทีมอย่าง MITS แล้วก็ Power 888 ที่อยู่ค่อนข้างกลางวงที่สุดนะครับ
โอ้เรามิดเขาจะไปทางฝั่งตัวมีนาหรือเปล่า
เขาเข้าวงไวมากครับ MITS น่าจะไปฟาร์มต่อครับท่านผู้ชมครับไปดูครับ
อู้ถ้าอ่านแบบภาษาเรียกเม็กซิกันนี่มีนาเจเนเรสนะ
รอภาษาเม็กซิกันเหรอ
ใช่ครับ
แล้วภาษาอาหรับได้ไหม
ได้ครับผม
เป็นไงฮะ
โทษทีครับเร็วนิดนึง ผมตอบแบบมันได้ไง
โหตอบก่อนเลย
ว่าผมมาจางนะวันนี้นะเริ่มพลังหมดแล้วนะครับผม
เฮ้ยแล้วซีเคจินจะ move line นี้ไปเจอกับเดอะมีนะผมที่เพอร์โตพาราไซโซครับ
เดอะมิดมีคนหนึ่งออกตัวช้าคุณเฟรนแล้วดูเฮ้ย ผมบอกเลยนะ เดอะมิดน่ะไม่หลบไม่ดีบอกเลยว่าบ้านแตกคุณผู้ชม
ใช่ครับผม
แล้วเฮ้ยทีรับไหม
บ้านจะแตกหรือว่าจะโดนดักตบครับผมบูบัส นี่มาแล้วครับ
เหมือนได้ยินเหมือนพูดแล้วแกหลบครับบนบ้านเป็นเนินพอดีแล้วคอสวอตไม่ได้จอดเช็คเพราะอะไรครับขับไปฟาร์มก่อน
ใช่ครับผม
แต่ปัญหาคือด้านหน้าเดอะมิดครับผู้ชมครับปัตเตอร์โพลิโซเนี่ยนะ มีด่านคุณเฟรม
โอ้โหก็คือแยกเล่น 3-1 ครับเดอะมิดสปอร์ต transfer มาดูที่ Bacon time ครับ D2E กับไอครับผมเป็น2 in game นะครับผม
ต้องครับ
ช่วยกันคิดครับทีมนี้ แล้วก็ให้ B11 กับเออร์นี่ยิง
ต้องบอกว่า ใช้ระบบ2คอเหมือนทางฝั่งตัวอิลูมิเนตชุดไปจีนมีทางฝั่งตัว
อ๋อ
มาตินกับแมททอยยุคนั้น
ใช่
นะฮะ
ก็ตารางคะแนนตอนนี้ Bacon time เนี่ยก็อยู่บนหัวตารางนะครับจากการลงเล่นเกมนี้ก็เป็นเกมที่ 6 รวมแล้วนะครับ
นะครับอ่ะ6ตัดมา RQ แบบ JCZ มีน่าจบอันดับสักอันดับ4นะ
โอ้เล่นดีมากนะคิวชุดนี้
RQ ต้องฮะ
ไม่น่าเชื่อนะครับ ไม่เชื่อต้องเชื่อครับ JCZ เนี่ยเป็นเด็กเก่าของอีลู
ตั้งแต่ยุคไปดูไบเลยแชมป์อันดับที่5สนาม PMET ซีรีแล้วดูวงนี้คอสมอสรถสะบัดเรียบร้อยผมพอโดนด่าน
โอ้โหอย่างที่เราคาดการณ์ไว้อยู่แล้วครับผมเป็นเดอะมิดและ first blood มาเป็นของ 24TR ในนาทีที่
โอ้แล้วเหมือนจะขับกลับนะเมื่อกี้ผู้ชมฮะ
5 ครับ
ต้องชมเฟียสทอยเหมือน spot เพื่อนว่ามีรถขับผ่านไปกว่าเพื่อน
ใช่ใช่
แล้วแกปล่อยคันหน้าไปก่อนสองคันเมื่อกี้
โอ้แล้วตรงนี้2ก็บอกคือ3ด่านเลยนะครับอีกฝั่งโอ้โหคือแบบเป็นลายตรงเลยครับพี่ดิวท่านผู้ชมครับ
โอ้นี่ครับด่านลอยมีจริงผู้ชมฮะ
โอ้โห
โอ้โหมันต้องพับเล็กๆด้วยแล้วตัดพับมาเฟสแขนแล้วเฮ้ยชาร์เปอร์ขับลายอย่างนี้
ทีมไหมไม่น่าทีมขึ้นเขาเฮ้ยแล้วเขาลูกนี้
มีไหมครับ
ระวังให้ดีนะครับ Power เล่นอยู่แล้วนะครับ
ครับผม ตัดภาพมาดูไฟ
line up วันนี้เป็นวินทอเรสกอไผ่ MR5 แล้วก็โทนี่เคครับผมเมื่อวานกอไผ่ได้ลงมาในเกมที่3นะของทีม
สามนะ เราดูเฮ้ยขับมาเหมือนเห็นแล้วโทนี่เครับจังหวะนี้
เฮ้ย
เฮ้ยแล้วมุมมันขึ้นพอดีแล้วเฟตามมาโทนี่เคลากโอ้โหเอาไปครึ่งหลอดจมฮะ
กระสุนหมดก่อนครับผมแล้วดูฮะเรียบจริงๆวินทอเรส
แล้วเฮ้ย พี่ทอเลส
โอ้ headshot เลยมุมนี้แล้วน่าจะเป็นการซ้ำศพโดยกอไผ่นั่นเอง
เรียบร้อยแล้วศพที่2 M16 ครับจากชาร์เปอร์ครับไปแล้วฮะ อุ้ย นึกว่าจะรอดผู้ชมฮะ
ระยะไกลค่อนข้างมากเลย
สกาไม่รู้สโคปเลยผู้ชมครับเต็มกระบาลแล้วดู สดโตยังนอนเช็คตรงนี้อยู่นะ ทางฝั่งตัวไมนัสผู้ชมครับ
ไม่มีการปะทะครับกำลังจะอัปเดตในเฟสที่ 3 ครับ blue zone ตอนนี้บีบมาแล้ว 95% ครับผมเดี๋ยวเรามาดูวงกันครับว่าวงจะดีดไปที่ไหนครับผมเฟสนี้น่าจะเป็นตัวตัดสินแล้วว่าใครจะเล่นง่ายที่สุดครับและวงอัปเดตไป ที่ ซ้ายหูดูดีสุดมากครับพี่ดิว
ซ้ายครับ ซ้ายแบบติดคอไปคอตรงนั้นผู้ชมฮะ
ขอบเก่า
โอ้ช็อกซีนีมาทางด้านขวาครับบอกเลยว่าอ้วกแตกตรงนั้นดู โอ้เมจิคุณเฟรมครับเข้าหลุมไปแล้วฮะ
ใช่แล้วพื้นที่เล่นด้านซ้ายเนี่ยฮะมีให้เล่นถึง 40% ครับผมไม่มีใครจับจองเลย
โอ้โหพาวเวอร์ครับ สวยเหมือนกัน แล้วดูเฟสแคนออกตัวก่อนนี้ต้องดูเขาไปดักหรือเปล่าดูครับเฟสแคน
ไปแคนไปเล่นที่ไหน
ไหลเข้ามาแล้วดูอุ้ยบ้านเนินตรงนี้สวยเหมือนกันนะ
สวยครับผมวูลพาวเวอร์อยู่บนเขา
แล้วดูครับเฟสแคนต้องรีบเข้าบ้านหรือเปล่าแล้วเฟสแคนเช็คโทนี่เคเจนี่เคสงสัยซ้ายมือมีอะไรตรงนี้แล้วเราเป็นคอรอจังหวะ
เฮ้ย ไปไหมพาวเวอร์
เพราะว่าแยกสองต้องหนีกันหรือเปล่า
ผมว่าไม่ควรนะครับพาวเวอร์ไม่ควรบวก2คนนะจากการ fight ของเฟสแคร์แล้วได้ยินเสียงรถด้วยวินทอเลสกับเอ็มอาร์ไฟครับ
อู้เราดูครับต้องถอยกับพาวเวอร์ผู้ชมฮะจังหวะการกักตรงนี้อยู่แล้วดู ต้องกลับไป stick กับเพื่อนครับพาวเวอร์ครับแล้วดูยิงไล่มา
ใช่ครับผม ต้องไวนะครับถ้าช้าเมื่อไหร่นี่มันเป็นจังหวะในการ move เข้าวงหรือว่าเคลื่อนที่เข้าวงครับ
โอ้
เลือกเล่นที่โกดังใหญ่มุมนี้4คนครบครับ Power 888
ต้องบอกว่าตัดสินใจดีมากนะครับคือถ้าแบบกึกกึกกักกักผมบอกเลยร่วมกันนะเมื่อกี้นะ
ใช่ครับผม เอาละครับ4คนครบครับมุมนี้ได้ที่เล่นแล้วครับส่วนดูฮะทีมอย่างเดอะมิดอ้อมกับทางเดิมพี่ดิวครับ
โอ้แล้วอีทูนายโล่งๆคุณเฟียด้านล่างครับเราอย่างนี้ครับไม่มีคนเลย
อุ้ยแล้วกลายเป็นว่าเบคอนที่เล่นช้าเล่นขอบวงเข้ามาแบบโล่งๆเหมือนกันเลยครับ
โอ้โหไปอัดที่ไปกระโดดขึ้นสะกบมาเอ็กโคหนึ่งแม็กตัวนี้แล้วสวนมาหาเลยครับฮาเดสอีกแล้ว โอ้เหมือนจะหาไม่ออกผู้ชมตรงนี้แล้วขึ้นสะกบมามุมไก่เอ็กโคกับบาก้า
โอ้นี่ฮะ
โดนเคาะหลังแตกมาเอ็กโคเข้าไปหนึ่งนัด
การยืนแยกไม่เป็นผลดีและตำแหน่งที่ยืนอยู่เมื่อสักครู่นี้ค่อนข้างโล่งเลยครับผม
โอ้โหแล้วแกย่องมาเห็นไหมสีเมื่อกี้ไงผู้ชมมาแฟดไม่ทันระวังแล้วดูครับต้องไปเลยครับเสียไปหนึ่งแล้ว
คือถ้าเป็นขับรถมาเนี่ยจะได้ยินเสียงนะครับผม
จริงครับ โอ้โหแล้วนี่ครับไปเปิดน็อกกล้วยที่จากชาร์เปอร์อีกแล้วฮะ
แหม เหลือ1คนแล้วครับซ้ำโดยเอิร์นนี่เลย
แล้ว ดูชาร์เปอร์อีกหนึ่ง โอ้วิกฤตครับชาร์เปอร์ไม่ฝืนไข้คุณเฟรมผู้ชมฮะ
ใช่ครับผมโอ้เซซาโมเก็บของเลยครับน้องบีม ของที่ยิงทีมแฟดไป1คนครับผมตอนนี้สกอร์ real time ขึ้นมาเนี่ย1 kill เป็นของเฟสแคน Bacon time MSC เดอะมิดคิวคอนเฟิร์มนะครับผม
ครับ
นอกนั้นยังไม่มี kill ครับ หาทีมไม่ได้ kill แล้วเมกาไมเฮช็อตใส่จัดดูอิดอาร์คิวเทน่าหลังท้ายมาเรียบร้อยเลยหรือเปล่าครับเพื่อนไม่อยู่ใกล้ๆด้วยเลยครับ
โอ้เราดูครับพยายามบรรจงเขาอยู่ฟุก666ผู้ชมฮะนี่ฮะเซตเก่าไปทางฝั่งของตัว
โอ้ฟุก
ซุยไซสควอตนะ
ใช่ครับผม
เบวี่ฟุกเมกาไมครับแล้วนี้มาจากชาร์เปอร์ ฟุก6ครับอู้แล้วด้านหลังเป็นบูพัท
เกมนี้มีทั้งฟุก66แล้วก็ฟุก TS นะครับผม
ฟุกทีเฮดนะฮะ โอ้ซีซั่นหน้าจะมีอีกฟุกนะขอร้องจริงนะ
แล้ว
เหนื่อย
ยังมี XXX
จริงฮะ
โอ้
ช่วยตั้งให้มันสั้นกว่านี้ไหมชิคเก้นเลยก็ได้
ไม่น่ารอดแล้วครับผมจัดดูอิดน่าจะเป็นศพของ After Glow ครับ
จริงครับ โอ้โหเรามีภูครับไปน็อกจีซะแล้วดูเฮ้ย
เฮ้ย โอ้ย RQ เทน่าเหลือ2คนอย่างไวครับผม
จีซ่ากระโดดมีภูสามออกแล้วดูทางฝั่งของตัวรัสตาส่วนมามีภูน็อกเหมือนกันแล้วดูทางฝั่งตัวนายน้อยครับรับปีเตอร์ได้อะละฮะมีการเทคขึ้นมาแล้วดูมุมใกล้นายน้อย1คำ2ไม่ถือว่าหลุมแล้วโดนเนี่ยมาครึ่งหลอดจะไม่ตายแล้วลัชนายวิ่งตามมาแล้วลำไรแค่รอครับอยู่เหมือนกัน
อุ้ย ระเบิดลูกนี้
แล้วเนตลูกนี้จากนายน้อยออกซ้ายมาแล้วลัชนายไปเก็บล็อกอะไรแค่เฮ้ยเพื่อนเกินไปแล้วอีกหนึ่งลูกทูนัดหลัง รถไถถึงไหม
เรียบ โอ้โหโมโลทอฟ
เป็นไฟครับผู้ชมฮะ
ปั๊มเลยขึ้นมาได้ครับนายน้อยส่วนปีเตอร์ยังน็อกดาวน์อยู่กับไรแค่แล้วโมโลทอฟเผาบ้านบ้านนี้ไม่มีใครเพราะเขาเล่นข้างนอกครับนายน้อย
แล้ว แล้วทูนัดแล้วดูเลยลูกนี้ออกขวามา ระเบิดก็ถึงหน้าบ้านแล้วรับได้ไปน็อกอะไรแค่อีกหนึ่งรอบก็เหลือเชื่อจริงๆ
ซ้ำไปเลยครับคราวนี้พี่ดิวท่านผู้ชมครับแกนเนตคิวเลอร์ครับ
โอ้แล้ว2-2แล้วป่าเข้าบ้านมาครึ่งหลอดแล้วนี่มีผู้สวนกลับมานายน้อยเหนียวมากๆแล้วเนตข้ามมาปีเตอร์
โอ้โห สงครามเวชชัดครับมุมนี้2-2ครับผม
โอ้โหดูครับลัชนายขึ้นเนินสูงมาก่อนแล้วหลังบ้านมีหมีภูครับมุมใกล้มีทางฝั่งทูนัทแล้วทูนัทเข้าบ้านไปนายน้อยซัดมุมใกล้ตรงนี้ระหว่าง1-1
เอาเลยครับนายน้อยนายน้อยเล่นจูกับทูนัทอยู่แล้วทูนัทเกมที่แล้วสวยงามด้วย
โอ้เราดูทูนัท แล้วกำเนิดปลาออกข้ามมาแล้วทามิ่งอุ้ยโอ้โหทูนัทจริงพี่สวนกันมานายน้อย
ดู skill play ของนายน้อยโดน damage หน้าโยกไปหนึ่งทีแล้วเหมือนจะเดินได้เข้ามาเปิดประตูเรียบร้อยดอกไม่ทันครับผมทูนัทเก็บได้ก่อนเหลือคนจะเป็นลัสนายครับผมแล้วลัสนายซ้ำปีเตอร์ไปก่อน2-1กับมุมนี้
แล้ว ตอบ โอ้โหแล้วโลแกครับสโตนด้านทางฝั่งตัวปอไซก็สวนเมล่ามาเหมือนกันแต่ทูนัทหลังบ้านตรงนี้ขึ้นสกอร์มามุมกันแล้วรัดนายน็อกไปหนึ่งรัดนายเราจังหวะทางด้านขวาขวาเพื่อนขวาจะซ้ำก่อนรัดนายโลกแล้วดูครับปั๊มยาตรงนี้ทันไหมขึ้นมามีภู เรียบร้อยคิวจบ16ครับเหลือเชื่อกว่าแล้วเอ็มเอ็นครับเป็นน้องนิมจากอัตโกได้
เอาเลยครับอีก fight หนึ่งก็มีการปะทะกันเกิดขึ้นครับเป็น power นะผมเมื่อสักครู่นี้ครับผมตรงนี้คิวฟิดดีเลยว่าชเวฟเก็บนี้หมดจากเกมไปครับอินฟินยังนอนปั๊มเลือดอยู่เมกาไมเฮช็อตใส่ชเวฟน่าจะเป็น fight ใหญ่เอ็มเอ็มน็อกไปด้วยครับผมตอนนี้เหลือแค่คนเดียวที่ยืนอยู่เป็นเรเวนคอร์ครับผม
โอ้โห
งานเข้าแล้วฮะ
แล้วทูนัทครับน็อกวงไตหนึ่งเรื่องฝั่งตัวนุ้ยเคครับไปซ้ำเมล่าออกเกม อู้แล้วเราเป็นคอครับไปน็อกฝั่งฟูหกได้แล้วทางนี้คอทันนี่ครับไปน็อกออนไลน์อีกหนึ่งรอบผู้ชมฮะโอ้โหมิด
เอาละครับคิวฟีดขึ้นรัวๆในเฟสที่4
แล้ว หายอีกหนึ่งกันแล้วดูโอ้โหมีน้ำแข็งครับดูยากเหลือเกินครับแล้วดูน้องบีระเบิดรถมาเคลจีหายอีกหนึ่งเหมือนกัน
โอ้โหแล้วสุดท้ายไหลตายไปแล้วครับเบลวี่มุมนี้เฟสแคนกับอินฟินแล้วเฟสแคนตำแหน่งสวยกว่ากับวินทอเรสมุมนี้พีขึ้นมาตัวไกลโลแกนขยับรถเข้ามาเติมเพื่อนแล้วเอ็มไอเทอยู่ด้านซ้ายแล้วเลดดอน
แล้ว ใจพิโตเลสเฟสดอดเฮ้ยเพื่อน โอ้โหสโคปไม่พร้อม
ไม่มี damage เลยครับผมสักครู่นี้โลแกนลงรถมาเสียกาวิตี้ damage ไปครับมุมนี้โยกมาปอนไซโดนคอขวาแม่เล่นไม่ถนัดเลยครับปอนไซเอ็มไอเทยังไม่มีคิวแล้วเหลือแค่2คนเท่านั้นครับพี่ดิวท่านผู้ชมครับ
โอ้จังหวะบุ๊บครับเฟสแคนอินฟินเมจิกเอ็มไอทีเอครับเหลี่ยมนี้4ทีม แล้วเราตัดภาพมาอาลากันบ้างมาเดี๋ยวก็มา
โอ้พาวเวอร์ขึ้นมาได้นะครับเสียคนเดียวนะครับพาวเวอร์ตอนนี้เป็นฟุกซีเอสครับ
กับฟุก เหลี่ยมนี้ก็มาตัดภาพมาคุณผู้ชมฮะนี่ครับ โอ้แบ่งบ้านกันอยู่บนเรียมนะเช่ากันตรงนี้แล้วดูแซฟฟอร์ดครับรัฐวันนั้นไอกีทูนายได้แล้วทางฝั่งมิเตอร์ต้าครับไปน็อกไฟเดย์เหมือนกันจาก KOG
เอาละครับแซฟฟอร์ดเก็บเชอร์ตี้อีกหนึ่งคนเป็นอีกหนึ่งน้องครับผมแล้ว KOG จบ15ไปเลยครับผม
แล้ว เป็นมิสเตอร์ต้ากับซัดหน้างานแต่มาเอ็ม
โอ้แล้ว3-2ครับพาวเวอร์กำลังจะปิดได้หรือเปล่าทางด้านหนึ่งทีทีฝั่งเฮชอใส่มิเตอร์ต้าอีกครั้งหนึ่งครับผม
โอ้เป็นการแจมนะคุณเฟรมนะ
ใช่
อู้แล้วเนตข้ามาชาเวฟเข้าบ้านลูกนี้นับไหม
เรียบ
หายครับโอ้โหเมกก็มาเต็มกระบาล
เหลือแค่คนเดียวจะเดินได้หรือเปล่าเดินเป็นคองวะขวางเนตปลาขึ้นแม่ไปปลาข้างนอกบ้านครับผมอีกหนึ่งลูกชาเวฟหน้าต่างเดิม
กับชาเวฟครับเข้าระเบียง หาย
หาย ไม่หาย
โอ้โห
ไฟ
แล้วดูครับชาเวฟดันมาแล้วด้านล่างชาเวฟได้ยินเสียงเราดูฟุกติดไฟ
โดดลง ได้ยิน ปั๊มไหมจะโดดลงมาไหมถ้าโดดมา
แล้วปั๊มแล้วหลังก็มีเรียบร้อยครับโอ้เอครับเล่นยากมุมนี้ผู้ชมฮะ
เรียบร้อย อุลพาวเวอร์ยังไฟดูต่อเนื่องเสียไปเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นตัดมามุมนี้อินฟินเดินเข้ามาเฟสแคนได้เปรียบกว่าปาดมาเนี่ยโดนปาดมาสองหนึ่งไปยังไม่น็อกแล้วน็อกไปก่อนครับเนี่ยจังหวะนี้ขวาโดนปาดเหมือนกันซ้ายเป็นอินทอร์เรสโดนเทคืนมาจากข้างหลังครับผม
เอา แล้วไอ้เค แล้ว โอ้แล้วเมจิกยิงแจมาแล้วดูเฟสแคร์ตรงนี้ไปงัดทางฝั่งตัวอินฟินหมดไปเลยเหมือนกัน โอ้โดนจะด้านหลังเป็นเมจิกเมื่อกี้เฟรมมาต้องชมตรงที่เคปาด
โอ้โห้
โอ แล้วดูตัดภาพมามีภูครับต้องบีมได้แล้วดูหลังที่23ก็เอ็กโคยังพังกันแล้วเด็กเข้ามายกตีครับฉลามครับกับทะเลไปแล้วจบอันดับ12ครับทางฝั่งของตัว MSC
โอ้ทีมแฟดจะมาแจมมุมนี้ช้าไปแล้วก็ดูฮะยังอยู่ในกองฟางมุมนี้มีภูกวาดสโคปเจอแต่ยังไม่ยิงครับผม
อุ้ย แล้วหมีภู แล้ว เหลี่ยมใกล้แล้วดูครับเวลมอดออกมาไม่เช็คกองไฟดิผู้ชมฮะไอ้เป็นหลังกองฟางผู้ชมครับนี่ครับ อุ้ยแล้วดูเวลมอดขับทิ่มไปแล้ว แล้วตู้หูคิวฟีดผู้ชมครับผมเกลียดจริงครับมินิน้ำแข็ง
โอ้ทีทีน็อกดาวน์ไปแล้วครับมุมนี้ขับมามีผู้ปล่อย
คือรถสองนี้แล้ว ถือว่าดีนะ เล่นเพื่อเอาปลดตำแหน่งคือแบบว่า
ไพ่ถ้ายิงเข้าไปก็เข้าวงไม่ได้ครับ
ใช่ครับแล้วดูรถตัวนี้ครับควันขึ้น
ไปไม่ได้ด้วย
เก็บของก่อนครับยาเยอะมีไหม
ยามีไม้เฟิร์ส8 ชิ้น
8ชิ้นอาถ้ามีผู้ได้ไปต่อผู้ชมก็จะ QC
เอาเลยครับรอเท่านั้นครับเพจเมนพอยต์จะเท่าไหร่ครับเพราะว่าเหลือ11ทีม32ชีวิตผมดูว่าทีมแฟดขับรถแบบค่อนข้างอันตรายครับพาวเวอร์บ้านสวยเลยครับขอบวงมุมนี้
อู้เราแอู้เราพาวเวอร์บ้านตรงนี้ก็ดีมากคุณเฟรมผู้ชม
ใช่ดีมากครับผม
บาก้าเล่นตรงขอบเลยน้องมุมไกลๆเป็นทางฝั่งตัวเดมิและทางฝั่งตัวปอนไซน็อกวงอีกหนึ่งแล้วโอ้ยบันดีก็มีปัญหาแล้วขึ้นสะกบมาปอนไซตรงนี้มีทอเลสเก็บคิวได้เรียบร้อยครับโอ้ย7 แต้มจากเฟสแคน
โอ้7 kill ครับผมเฟสแคนสวยงามจัดเลยครับผมในวงที่ 5 ครับรถเฟียนอนอยู่แล้วชเวฟครับผมไปเปิดเอกเอกได้ครับผมเดอะมินน็อกไป1แล้วมีฮูไปเก็บนะใจไอคนหนึ่งแล้วเอโดนซ้ำโดยชเวฟครับ
ต้องฮะ รอจังหวะครับแล้วเฟียส โอ้ลำบากแล้วเพโซนครับเป็นเก็บคิวไปผู้ออกเกม
คุยแล้วขวาบนค่อนข้างแน่นใน
แล้ว
minimap พี่ดิว
QC จบโอ้11เรียบร้อยมี6 แต้มนะคุณเฟรมนะ อุ้ยแล้วขวา
บวกกับ 1 placement point นะครับ
แน่นจัดแล้วดู เมจิกครับกระจายตัวกันสี่คนแล้วตัดภาพมามุมสูงครับทางฝั่งตัวทีมแฟดตรงนี้แล้วดูจั่วมาจากฝั่งชาเวฟเอาไปครึ่งหลอด
โอ้ยิงฟรีจัดเลยครับผม Power แต่ว่าวงอัปเดตหนีบ้าน Power ไปเข้าหาทีมแฟดขวาบนยังสามารถกระจุกกันได้เลยเชอร์ตี้ไหลตายไปแล้ว E29 ส่วน Bacon time โคตรสวยไม่ต้องมาท้าใครเลยครับพี่ดิวครับ
จริงครับบอกแล้วว่าคิวฟีจะไม่ขึ้นแล้วขึ้นสโคปตรงนี้ชาเวฟครับบนเขาเป็นทางฝั่งของตัวเวลมอสจากทีมแฟลชครับ
โอ้ดูฮะส่งเลเวนคอมาคัมบริชันข้างในวงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับในเฟสถัดไปครับบาก้าอาร์มโจนเซนสโมกยังเล่นได้อยู่นะครับทีมแฟดมุมนี้
แต่ปัญหาคือด้านล่างเลยเป็นของที่จองเมื่อกี้มุมเมื่อกี้เสียเปรียบนะจริงๆ
เสียเปรียบครับผมกำลังจะโดนด้วยนะ
หลังมันเปิด ใช่ฮะ แต่ตรงนี้ครับยังเกาะขอบวงกันได้ครับเฟสแคนเมจิกแล้วก็ทางฝั่งของตัวเอ็มดีและซิกจินด้วย อ้าวแล้วจุดที่โฟเดียน็อกวงมาแล้วมีกระจูครับเราจะเจียได้ขึ้นสะกดมาอาร์มจนซ้ำหายหนึ่งเหมือนกันนะเจอาร์
ใช่ครับ โอ้โหเป็นเวลมอนนั่นเองก็3 kill ไปแล้วครับทีมแฟนมุมนี้ E29 เจ้าการวัดสุดเกินไปอาร์มโจนปิดงาน E29 จบอันดับที่ 10ครับผม
จบอันดับไป อู้แล้วดูผมบอกแล้วหลังมันเปิดแล้วขึ้นสะกดมาอาร์มโจนลากตามมาเอ็มเอ็มหายไหมแล้วเอาไปครึ่งหลอดจั่วไม่โดนแล้วบูพาเก็บแล้วเฟียสจบอันดับที่9ครับเอ็มทีเอส
เอาละครับเหลือ8ทีมมุมนี้ได้กดยาวๆเลยครับทีมแฟดเพราะว่าเคลียร์ด้านบนเป็นที่เรียบร้อยแล้ววงอัปเดตหนีไปด้วยครับสำหรับ Power Bacon Time The Min แล้วก็ข้างบนอย่างเมจิกยังอยู่ได้ในวงถัดไปครับผมส่วนทีมแฟดขยับแค่เล็กน้อยเท่านั้นโอ้ไม่ค่อยสวยเลยครับเดอะมินลงมาเล่นกับ Power แต่ว่าเป็นวินทอเรสตัดไดฮาร์ได้ก่อนอีกทางด้านหนึ่งด้านขวาบนนะครับผมกองยังไม่ได้ตัดไปฮะโดน2ทางครับ Power 88แล้วดูสแปม
เราขึ้น งามจบครับเอาด้านลูกลงมาลาซิโอครับเราโทนี่เคแล้วตัดภาพมามุมใกล้ตรงนี้ลองเชิญแล้วก็ภัยแล้วนอกจากเวลมอสเอ้ยขออภัยเป็นเวลมอสเราปิกาจูได้เหลือเชื่อ
ใช่ครับผม ดูว่ากอไผ่โดนน็อกเหมือนกันวินทอเรสงัดสุดเกินไปเมจิกเทกันมา2กระบอกน็อกดาวน์ผมเหลือแค่คนเดียวข้างหลังเป็นเอมาไฟพอข้างหน้ายังชุบอยู่ขึ้นมาเอมาไฟสแนปยิงได้มาแล้วปาดมาหนึ่งทีไม่ได้ด้านซ้ายฉีกมาพยายามจะปิดเฟสแคนจบเลยครับผมในอันดับที่8หรือเปล่า
ใช่ครับอูจังหวะนี้ต้องชมเมจิกครับ อูจังหวะ1-2แล้วรู้ว่าชักแม็กไงเดินใส่เลยพี่ชมทำมีคนหนึ่งครับแล้วมุมใกล้ตรงนี้ทางฝั่งตัวไอครับเป็นน็อกทีทีได้แล้วบี11ครับเป็นน็อกบูบาสด้วยเบคอนมาแล้วฮะ
เฮ้ย เบคอนเกมที่แล้ว top 3เกมนี้อยู่ในเลขตัวเดียวครั้งหนึ่งแล้วพาวเวอร์โดนกดยาวๆจากบาก้าเอเมกำลังจะน็อกดาวน์แต่ยังไม่น็อกเพื่อน2คนจะค้ำให้หรือเปล่าแล้วยิงมาน็อก 2เหลือจะเชื่อ Bacon time
แล้วตัวอุ้ย โอ้โห
มาแจมข้างหลังด้วยหน้าหลัง3ทางเข้าพาวเวอร์ครับผม
แต่ยังนี้ครับแกเข้าห้องน้ำทำปัญหาในนี้ดูว่าส้วมแตกหรือเปล่า
โอ้โหเล่นยากมากกับพาวเวอร์แต่ว่าเดอะมิดเนี่ยไม่มีใครเห็นเลย
อีกแล้วถูกต้องครับมีเล่นเงียบมาแต่ว่าตอนนี้ทางฝั่งตัวไอครับไปเผา 2K ออกเกมอีกหนึ่งซีเคจีนจบอันดับที่7มี2คิว
เอาละครับตอนนี้เหลือ6ทีม16ชีวิตครับผมพยายามจะยิงกดอยู่แล้วไปเห็นตัวไกลครับผมเดอะมิดไม่น่าไหวแล้วครับ1น็อกไปจากบราก้าครับล็อก
อุ้ยแล้ว เฟียทอยครับอยู่ในบ้าน เคาะเข้าสะบกมาล็อกตรงนี้ยังเหนียวอยู่ โอ้พาวเวอร์มุมนี้ครับ
โอ้โหโดน
เราเวียนเปลี่ยนลากมาเฟียสทอยขาดอีกนัดเดียวลากมาเป็นใครแล้วเฟียสทอยตายวงดีกว่า
ใครได้ โอ้โหไม่ได้โอ้สองทีมที่ยิงอยู่อย่างทีมแฟดและ Bacon time ครับ
โอ้โหแล้วดูครับเบคอนครับจะเข้าตีเมจิกหรือเปล่าเรื่องนี้ครับ3-4
แล้วดูทีมที่ขึ้นมาในหน้าจอด้านขวาที่เหลือรอดอะไรนะครับผมเป็นทีมหัวตารางกันเกือบหมดยกเว้นชาร์เปอร์นะครับ
อุ้ย ชาเปอร์10ครับยังไม่ตายนะแค่เสีย3ค่อนข้างเร็วแล้วดูแล้วขึ้นสะกบมานี่ซิกแซก
เนียนอยู่ข้างหลัง Bacon time จะเป็นตัวแปรหรือเปล่าใน fight ถัดไปครับผมสำหรับ Echo 10ครับผม
จริงครับ
Exo 10
โอ้แล้วจั่วไปพาคดีทูอีฮะ
วิ ยิงยับเลย
โอ้เพื่อนยิงซ้ายที่ยิงขวาเหลือเชื่อกว่า
คือพาวเวอร์ก็ไม่มีพื้นที่เล่นมากเลยครับต้องนั่งเนียนและภาวนาให้วงเข้า
แล้วดูฮะ ใช่ครับ
smoke เหมือนจะน้อยแล้วด้วยครับพาวเวอร์
ออปชั่นก็ใช้เยอะในการปิดพื้นที่ก่อนเข้าห้องน้ำของเกมที่ผมบอกไงคือหลังมันเปิดนะเมื่อกี้
ใช่ครับผม
เราแฟดมุมนี้ก็ค่อนข้างโกงนะโอ้โห
โอ้โห
แล้วอาร์ตัวเคาะมา3นัดครับเอ็มครับลงไปคาน
โอ้นี่เขามีแต่สองรักเขาฉันรับไม่ไหวนี่สองทางฮะฉันรับไม่ไหวครับผม
ครับผม ยิงนะยิงเยอะเกินแล้วดูครับมันคอแล้วดูหลังมันโผล่หลังมันโผล่
เฮ้ย ออกไม่ได้ ออกไม่ได้ครับผมแม่
โอ้แล้ววงใหม่คุณเฟรมเฮ้ย
วงใหม่ไปไหนพาวเวอร์อยู่ได้
นี่ครับ อุ้ยวงใหม่ใหญ่หนุ่ย
ไม่ได้นั่นวัดใหม่เฮ้ย
โอ้แล้วดกบังครับผมเหลือเชื่อกว่าครับบาก้าครับเหลืออะไรเนี่ย
เลย
อุ้ย
หยอดโอ้โหแล้ว
สโมกบาก้าจั่วเข้ามาแล้วเป็นคอบอกจุดแล้วครับพี่
เอาละครับการเว้นว่าจะไปได้พาวเวอร์หรือเปล่าเพราะว่าทีมแฟดยังอยู่ในวงไม่น่าไปส่วนเบคอนต้องปะทะกับเมจิกก่อนแล้วเรียบร้อยเออร์นี่เปิดน็อกซิกแซกไปก่อนครับ
โอ้ชาวเว็บบอกเพื่อนครับเราไม่พักเลยเอ็ม เล่นลำบากครับพาวเวอร์บอกว่าตรงนี้อึดอัดนะเอาที่มุมเนี้ย
แต่ยังดีที่วงยังอยู่
ใช่ครับคือวงเกาะห้องน้ำแล้วตัดผ้ามาดังใส่มาเบคอนเออร์นี่เดินทะลุมาแล้ววีเอออกข้ามมาล่าตามมาเออร์นี่น็อกได้อีกหนึ่งครับเป็นไดฮาร์ด
เอาเลยครับกำลังจะมี7 kill ถ้าปิดมีได้แล้วชเวฟออกมาคูณ3 แม่
แล้วจัวมาจะเว็บไว้ดิจี ไปโผล่เมื่อกี้แล้วดูเออร์นี่
โอ้โหมาโดนสวนก่อนเออร์นี่แล้วไทเอสมาซีแซงน็อกไปอีกหนึ่งคนตรงนี้ชุบขึ้นมาลาซิโออีก3วิธี3วิธีเบคอนตัดสินใจกลับไปชุบเออร์นี่ก่อนครับผม
ต้องกลับครับแล้วดู ทุบอย่างนี้ผมบอกเลยว่าไม่น่าทันนะจริง โอ้ต้องทิ้งยาจนกระทั่งเดินต่อทางฝั่งตัวเบคอนครับต้องไฟครับจริงไม่งั้นเข้าไม่ได้ครับวงด้านล่าง
ใช่ครับผมD2E เลือกที่จะไปเช็คข้างหลังก่อนครับไอเล่นข้างหน้าไปส่วนแฟดกับพาวเวอร์ยังไม่จบเซตโมมาจะออกมาเล่นข้างนอกเพราะถ้าไม่ออกมาเนี่ยจะเล่นวงต่อไปยากโดนสวนกลับมาหายไป 40 HP ครับผม MA มาชิดกับชเวฟแล้วครับ
อุลชิต บาก้าครับอะไรว่าออกไปมั่วซั่วโดนสวนกันแล้วมุมนี้บาก้าเราจะมาขึ้นสกอร์บาเอ็มจังหวะโดนเป็นบาก้าคมกว่าป่าหายไปหนึ่ง
โอ้ยเอ็มเร่งจังหวะตัวเองเข้ามาไปหน่อยครับผมชเวฟโดนเปิดข้างมาจาก D2E เหลือคนเดียวเป็นเลเวนคออีกแล้วครับผมหายไป2ครับเหลือ4ทีมครับผมใครออกไปก่อนฮะ
แล้วลาซิโอครับไปเก็บนี่ทางฝั่งตัวไปเขาได้หนึ่งแล้วมุมนี้ยังชุบได้ขอบวงตรงนี้ยัง
ไม่ไหว ไหว
เฮ้ยโอ้โหนี่ครับตายยากตายเย็นนะตายทรมานนะนี่
โอ้แล้วทีมแฟดมีโอกาสเหมือนกันกับ Bacon time เนี่ยผู้เล่นมากที่สุดครับพี่ดิวท่านผู้ชมครับ
โอ้ครับ จริงครับดูจังหวะนี้บาก้าเราชกอยู่แล้วเอาจครับไปชกอันนี้ได้ บุกไก่มาตรงนี้ทางฝั่งตัวบาก้าสามเหมือนนี่ออกเกมเอาละฮะ
เอาละครับเหลือ3คนเท่ากับทีมแฟดแล้วครับอีก1คนที่เหลือเศษเป็นเรเวนคอร์กับเอ็กโซซีครับผมโดนนี้หยอด smoke มาปิดเล่นก่อนครับ
โอ้นี่ครับกลายเป็น 3-3-1-1 นะคุณเฟรมนะ
ใช่ครับผม โอ้ยังล็อกเรเวนคอร์ขาดเลยครับทีมแฟด เอาเรื่องครับเคี้ยวจัดแล้วขึ้นมาปาดมี damage ติดไป1เม็ดครับผม
โอ้แล้วดูครับ
ไม่ต้องรีบนะทีมแฟด
จริงครับแล้วดูจั่วเข้ามาไอ้สิบหลังแตกอู้แสบจริงๆก็ยังดีครับไม่น็อก
เอาละครับเหลือ3ทีมพาวเวอร์เรเวนคอร์รอดยากนะครับน่าจะเป็นทีมที่3โอกาสมากที่สุดนะครับอัน
โอ้แล้วแกคานมามุมนี้บอกเลยว่าเหลี่ยมนี้ยิงเบคอนง่ายกว่านะ
ดับที่3ครับ ใช่ครับผม BS1 ไหลลงมากับไอซ์ผมแล้วรวมไปถึง D2E ด้วยครับผมเสียเอิร์นนี่ไปแล้วในช่วง fight กับทีมแฟดครับผมเกมนี้ทีมแฟดเดินดีมากครับ
ต้องดูครับเราไปคอเรื่องจะฉกใครผู้ชมนะมุมนี้แล้วโล่งๆเบคอนคอเรียบร้อยจบอันดับ3ครับทางฝั่งตัวพาวเวอร์
เอาละครับเหลือ2ทีมครับ Bacon time หรือทีมแฟดถ้าทีมแฟดได้จะเป็น2ไก่ในรอบนี้
ต้องฮะ
นะครับ
อู้แล้ว 3-3คุณผู้ชมฮะบอกเลยว่าอันดับ3อันดับ4ของตารางคู่
แต่ดูจากวงพี่ดิววงเอื้อให้กับทีมแฟดมากกว่านะครับ
แฟดถูกต้องขยับนิดเดียวครับก่อนแล้วดูโยนเด็กข้ามมาขึ้นสกอร์มาบิดเวทโอ้โหเจ็บทั้งคู่กับเวลมอนแล้วดูครับมีการโยนสโมกไปแล้ว
ปั๊มเลือดขึ้นมา
โจรครับลงมาจากด้านล่างคุณเฟรม
ดู D2E ครับพี่ดิวมุมนี้ใกล้ๆกับบาก้าครับผมเป็นตัว3เหมือนกันครับ
ดูครับห้อยทั้งคู่คุณผู้ชมฮะแล้วห้อยตรงนี้อยู่ โจรจั่วข้ามมา
เฮ้ยคุณยังไงฮะอาร์มโจนดู step ผู้เล่นประสบการณ์สูงแล้วไอโดน damage ติดไปเรียบร้อยกับบาก้าโดนสวนคืนมาหายเลย headshot ครับผม
เราขึ้นสกบมาเวลมอนล่างมาดีทูอีครับขาดครึ่งหลอดเหมือนกัน
ได้เปรียบเลยครับเบคอนในเรื่องของตัวผู้เล่นและ D2E ดันไปปิดบาก้าแล้วบาก้าเสีย position ตรงนั้นไปแล้วลากเข้ามา D2E เป็นเปีย11ตัดอาร์มโจนคนเดียวเรียบร้อย Bacon time ครับ โอ้โห
โอ้ โห เอาละฮะ แชมป์แมปมิรามาครับ Bacon time เป็นชมครับ 2,549 damage ที่จ่ายทั้งหมดในเกมนี้ครับพอเท่าฮิวครับ502 HP ครับ damage ที่รับในเกมนี้ครับ688 damage ครับ12 kill กับ Bacon time